สวัสดีค่ะชุดนอนของครอบครัวมาแล้วนะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะมาแนะนำชุดนอนเช่นเคยนะคะ เป็นรูปแบบที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะ เป็นกระโปรงมีแขนนะคะ แล้วก็คอกลมแล้วก็ตัวนี้จะมีกระเป๋าสองข้างอย่างนี้นะคะ เป็นกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้ายืดสเปนเด็กนะคะ เนื้อนิ่มๆใส่สบายมากเลยนะคะ เป็นกระโปรงกระเป๋านะคะ ผ้ายืดสเปนเด็กก็จะยืดได้นะคะ เป็น ลักษณะเป็นแบบยืดอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็เป็นกระโปรงมีกระเป๋านะคะ มีแขนตัวเนี้ยก็เราทางร้านเรียกกระโปรงกระเป๋านะคะ ของทางร้านอกเสื้อจะได้อยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ อกเสื้อที่ 44 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายกระต่ายสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลายสีเทานะคะ แล้วก็มีลายสีออกสีอิฐนะคะ อันนี้เพียงชุดละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เพียงชุดละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระโปรงอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นกระโปรงมีแขนเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงมีแขนไซส์ใหญ่กว่านะคะ ไซส์หน้าอกจะอยู่ที่ 48 นิ้วนะคะ หน้าอกได้ถึง 48 นิ้ว เป็นผ้ายืดสเปนเด็กเหมือนกันนะคะ หน้าอกได้ถึง 48 นิ้ว ตัวนี้จะไม่มีกระเป๋าแต่ลักษณะ กระโปรงจะยาวกว่านะคะ จะยาวถึงเลยลงหัวเข่าลงไปนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านะคะ อกได้ 48 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นลายเป็ด ลายหน้าเป็ดนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เพียงชุดละ 100 บาทเหมือนกันนะคะ เพียงชุดละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีสีฟ้านะคะ มีสีฟ้า นะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสีไหนสามารถทัก inbox แม่ค้ามาได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าก็ไปก่อนนะคะ มาสั้นๆแค่นี้ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ